ไอ้เหี้ยเสียงเกมไม่เหมือนไมช็อตอะ เสียงเพลงเกมไม่เหมือนไมช็อตอะแบบพี่อะไรโน แบบคุยเลย นี่โอ้
กี่แทงกี่แทงกี่แทงเหี้ย
กูว่าแล้วแม่งกูรู้ว่ากูยิง Enderman กูยิงตั้งนานแม่งเชื่อป่ะว่ากระสุนแม่งไม่ออกอะ มึงสักอะไรมาบอกกูหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยิง
สัตว์เหี้ยอะไรไม่รู้สัตว์
มึงรู้ป่ะว่าตอนนี้กูในแบบ
ไอ้มึงยิงกูโดนได้ไงเนี่ยเหี้ย
ในภาพกูอะไรเหี้ยแม่ง
ไอ้มึงยิงกูโดนได้ไงเนี่ยเหี้ย
กูยิง Enderman อะ
เน็ตคุณภาพไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเหมือนเกมสมัยเก่าเลยอะภาพอะการถือมีดอะ
เออ
กูยิง Enderman เฮ้ยไอโนมีกระสุนหมดด้วยเหรอ
หมี
เซอร์วอลโด กูจะฟันยังไงล่ะ
อยู่ก็ตายไอ้เหี้ย
ในเมื่อมึงวาร์ปได้ไอ้สัส เนี่ยกูยิงตั้งนานนะไอ้เหี้ย โหยเก่งจังเลยไอ้เหี้ยเก่งจากคนปีนขึ้นจังเลยอะ มึงอะไรปืนฉีดน้ำเหรอไอ้สัตว์
พี่รู้จักกันในบ้านเปล่า
ไอ้กูไม่รู้อ่ะแม่กูจ่าย เฮ้ยไอ้มึงสัตว์กูว่า แล้วมันยิงเลือดตัวเองปะ
ไม่ ไม่หิวไม่หิวแล้วมึงยิงกูโดนได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> มึงแพ้คนปิงขึ้นไหนสัตว์ โหมึงคิดจะเวลานับอะเวลานับถอยหลังไอ้สัตว์แม่งมีกระตุกเลยไอ้เหี้ย อยู่ไหนเวลาจะหมดแล้วอนาคิน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสมอกันพอตอนสุดท้าย
เก็บไป ไอ้เหี้ยคือแบบกูอยู่หลบหลังกำแพงด้วยอยู่กูก็ลง
รู้จักกระสุนโค้งไหมไอ้สัตว์ กระสุนโค้งไอ้เหี้ยนั่นแบบคุยเลยเนี่ย
กูไม่เห็นนึกภาพเลยตอนพี่ไม่แบบเล่นแบบดีๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกระสุนโค้ง พักการแสดง
ดิแมทเหี้ย
มึง เอ้ยสูงขึ้นแบบสูงขึ้น ภาษาไทยอย่างนี้อะไรแบบสูงขึ้น
อะไรดิพี่
ปรับใช้ปรับใช้ แบบอะไรอ่ะ
ดีโอยเหี้ย มีเริ่ม
เฮ้ยเสียงเหมือนแบบเกมเคาน์เตอร์สมัยก่อนเลยนะ
เสียงเก็บเลือดเหี้ยเป็น
เออใช่ เฮ้ยเก็บเรื่องนี่มันไอ้เหี้ยแกไอ้บอทไอ้ทีมบอทวะไอ้เหี้ยสักเกมอะ ฮาร์ดโตนไม่ใช่ไม่ใช่ฮาร์ดโตนพ่อมันเก็บเลือด
มึงรับได้เหมือนกันไหมแต่
ไอ้เหี้ยมึงเชื่อป่ะ ว่ากูยิง
หน้านี้
กูลมยิงที่ตัวมึงค้างอะไอ้เหี้ยคือมึงยืนนิ่งๆอะแล้วกูยิงมึงโดนอะ
กูเห็นมึงรับได้ไอ้เหี้ย
กูวับได้ป่ะตอนนั้น มึงเห็นว่ากูวับได้ใช่ไหมแต่กูเห็นมึงยืนค้างอะ
มึงยิงกู3-4 นัด what the fuck ไอ้เหี้ยกู
เหี้ยเป็นไงล่ะสัตว์
มึงยิงออกมาแล้วแล้วกูยืนนี่แป๊บนึงไงเหี้ยแล้วกูกระสุนไม่ออกมาเอาไม่ได้มานัดเลย คือกูไม่ไปไม่ในความจริงอย่างนั้นเหรอ
Golden Experience Requiem อยู่ไหน คิงคิมซันโต
ไม่มึงยิงกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยคือแบบกูยืนหลบ
กูตัดเวลากูตัดเวลา
แต่เวลาหนานี้
กูตัดเวลาไปยิงมึงอ่ะ มีเก็บกระสุนไหม
โอ้แล้วกูยิงแรงแบบนี้เหี้ยกูสั่น
เดี๋ยวมึงไปดูในคลิปอยู่มึงก็รู้เลยว่ากูยิงมึงยังไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ยิงกูได้ไงเนี่ยเหี้ย
นี่กูไม่ได้โกหกนะเว้ยว่ามึงยืนค้างอะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยิงแต่กูค้างอีกแบบนี้
อุร่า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 เราเอามีดจิ้มถังดีเยี่ยไม่เหมือนโอ เหมือนสตาร์แพลตินัมเลยอุร่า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 
บอกกูไม่ปีนนะเว้ยเสียงพี่ในดิสมันก็ไม่รู้สึกปีนนะเว้ยแต่เกมไม่แบบ
อุร่าสตาร์แพลตินัม มึงก็ยิงศพกูเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงกูได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
มึง กูยิงมึงค้างแล้วเหมือนกระสุนกูติดตามตัวมึงไปไอ้เหี้ย
ยิงมึงค้าได้เหมือนกัน กูยิงมึงค้าได้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยปืนอะไรวะ เอ้าจบเกมไอ้เหี้ย ไอ้โดจอดำปะ
เกมกูว่าไม่สนุกอ่ะพี่แต่กูว่ามึงปิงมาเลยสนุก
จอดำปะ
ไม่ดำพี่ไม่ดำ
กูจอดำ <laughs> ฆ่ากูที
ใครยิงกัน
<laughs> แบบเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแบบจอดำเฉยเลย กด reset ตัวละครไปได้นะ
กูไม่ใช่แบบพวกมึงอะ
โอ้ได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 ้ละ Golden Experience Requiem
ไอ้เหี้ยต่างคนต่างโดนเลยเฟียบเยอะ
บางปืนมัน reload กระสุนไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ดูเลย ฮะ
บางปืนมัน reload กระสุนไม่ได้ใช่ป่ะ
แต่พี่ลองปืนมันอยู่แล้ว
Golden Experience Requiem กูยิงเหี้ยกูยิง
มึงเอาสแกน
Enderman ชัดๆแล้วจอดำอีกแล้วไอโนจอดำปะ กูจอดำรอบที่สองแล้วไอ้เหี้ย กูว่าจริงๆแบบไม่ได้สนุกนะไอ้เหี้ยแต่กูกับมือกระตุก
เออใช่ไหม
<laughs> มันเลยทำสุก
ถ้าสมมติกูพามึงไปเล่นแบบมึงแล้วแบบมึงจะปิงขันไหมวะอยากรู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยขนาดแอลวันนี้เล่นยังกระตุกเลยมันจะที่เหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
ต้องลอง
อุ้ย
ไม่ได้มึงเหนื่อยพวกไงเนี่ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นไง
ก็คือแบบหน้าจอกูผมกระดานนะแล้วมันแถว
แล้ว Discord กูก็ตกวะ
นี่ขอดมันกระตุกพี่ขอดปกติมากเลย
แล้วถ้ามันเป็นอะไรในคอมกูวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องเล่นแบบ เหมือนกูโดนกูได้เอสเปรสซี่เลยเคลี้ยงต่อยไอ้เหี้ยแล้วแม่งหลุดกูหลุดโลกไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกล้าอยู่ไอ้เหี้ยกล้าน่าจะสนุก
ไอ้เหี้ยแม่ง คลิปนี้ไม่ต้องตัดเลยเชื่อกูไอ้เหี้ยคลิปเนี้ย
ที่นี่ก็โอ้ยเอ ดับเบิลยู กูเป้านิ่งเหี้ย
Golden Express Requiem จอดำอีกไอ้สัตว์ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรไว้โน
จริงมันไม่เจอแต่ความจริงตายไปนานได้ยังไงล่ะ
ฮะ
คิดมากพี่
เมื่อกี้เสียงแอลอะ
ฮะ คิดมาก กูคงคิดมาก
เมื่อกี้เสียงแอลจริงๆนะไอ้สัตว์
กูคงคิดมากพี่คิดมาก
เชื่อได้ว่าจริงๆแล้วจอดำเพราะว่าแสดงว่ากู โดน Golden Express Requiem มาหัว ไอ้เหี้ย
คือ มึงคือมึงจะโชว์บิงเดกเกอร์ใส่กูได้นะไอ้เหี้ย
คิมตันโต
เจ็บหน้าเสียงปืนน่ารักมากอ่ะ
เยอะเลยเยอะเลย
กูมีแบบหนึ่งคือลองอะ
แบบอะไรวะ